มีหลาย ๆ คนที่บ้านไม่ได้ติดทะเลเนาะ
อืม
แกมาเป็นคนที่เอาเรื่องราวพวกนี้มาเล่าให้เด็ก ๆ ฟัง มาให้หลาย ๆ คนได้รู้จักทะเลได้รักทะเล
อืมโห
ดี
เขารักของเขาจริงๆเนาะ
ยอด
ตัวหนึ่งราคาแพงไหมครับ
เอ่อตัวนี้ค่อนข้างแพงครับเบ็ดเสร็จชุดที่เกมถ่ายอยู่ประมาณ หนึ่งล้านบาทครับ
แล้ว แล้วกล้องตัวแรกที่ซื้อราคาก็ต้องประมาณ
เอ่อกล้องตัวแรกที่ซื้อเป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ถ่ายภาพครับ ราคาประมาณทั้งเซ็ตประมาณ สามแสน บาท
ที่ลงใต้น้ำได้
ใช่ครับ ถ่ายไปถ่ายมาก็เริ่มมาถ่ายรูปสัตว์ จนวันหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันมีคนมาขอซื้อภาพของผมไปทำหนังสือเรียน
อืม อืม
นั่นแหละเป็นจุดเปลี่ยนเลยว่าเฮ้ยมันขายได้ มันทำอาชีพได้นะ เราก็เลยตั้งใจมาทำมัน
ภาพสวยขนาดนี้เคยแบบส่งภาพประกวดไหมคะ
เอ่อผมเพิ่งเริ่มส่งประกวดปีนี้เองครับผม
อ่า
ได้รางวัลมา สิบสอง รางวัลแล้วครับ ทั่วโลก
ว้าว
โอ้ เก่งมาก ทั่วโลก ระดับโลก
ใช่ครับ